<laughs> ทำไมวันนี้ยังได้คลิปเดิมเหมือนแล้วคือเกมเดิมอะเกมเดิมเหมือนเดิม เกมเดิมอีกแล้ว แต่ว่าช่างมันเถอะ มันก็คือเกมเทอร์โบแหละ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เฮ้ยคอแหบด้วย <coughs> เฮ้ยยังไม่กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ แล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมเทอร์โบนี่เดี๋ยวชน สภาพคนขาขาด โอ้ทำไมเสียงมันแหบๆนี่ เออเอา new score เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่าผมปิดเสียงหรือยัง เมื่อกี้แค่ มันออกเสียงมันออกเกมนะไม่ใช่ดิ มันออกเกม มันออกเกมก็เลยต้องมาเริ่มใหม่ แต่ก็ช่างเถอะถึงแม้เสียงมันจะขาดไปนิดๆ แล้วก็เสียงแหบนิดนึง มันต้องทำอย่างนี้นะผู้ชม ไม่สิ เรากำลังเล่นอยู่อย่าไปแคร์เรื่องนั้น มันต้องทำแบบนี้อ่ะคนดู <coughs> ดังไหม This month complete เฮ้ยทำไมเสียงเรามันแหบแบบนี้ฉันเกลียดเสียงตัวเองจริงๆ ไม่ชอบ ไม่ชอบเสียงตัวเองเลย เสียงของตัวผมนี่มันแย่จริงๆเลย มันเป็นวิธีการดูถูกของคน 2022อะนะ ไปเลย max เกือบ max speed ไปเลยจะชนรถ นั่นไง เอาเละความวุ่นวาย นั่น โอ้โห พิเรนนั่นนั่นนั่นเละหมดเลย ไม่มัน ไม่มัน ไม่ค่อยมัน ไปหนีตำรวจดีกว่าไหมนะฮะไปหนีตำรวจก็เชิญดีกว่า ดูสิจะหนีตำรวจยังไงอะไม่รู้แล้วอะว้าวคิดออกแล้วท่านผู้ชมไม่เคยลองแบบนี้ใช่ไหมใช่ไหมท่านผู้ชมไม่เคยลองแบบนี้อะใช่ไหมก็เลยจะมาลองให้ดูไปไปกันบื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 นปั่นไงกันว้ายรถไม่เหลือซากเลยเนาะเออตกลงไปเอาเฮ้ยจะดูคนว่าตายหรือยังขอดูสภาพคนหน่อย ว้าวสุดยอดเลยเกือบตายไม่ดิตายเพราะแขนขาดขาขาดหมดแล้ว ไปเลยบืนอีกครั้งหนึ่งบืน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 วู้ฮู้ไปอะอ้าวโดนเอาลนลนลนระเบิดต้มเอานั่นกระเด็นไปนู่นเอากระเด็นกระเด็นกระเด็นกระดอนอีกแล้วถึงแม้คลิปนี้จะสั้นมากเกินไป แต่ว่าอย่างไงมันก็เป็นคลิปเหมือนเดิมแหละ ไปเลย ไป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 เลย รีบเร็วคลิปเลยจบไปทันทีย่ารถบัสแข็งแรงแน่นอน นี่เนี่ยอ้าวไปแล้วคนนั่นกระเด็นไปนู่นอีกเอากระเด็นไปแล้ว ดูสภาพรถก่อน นี่แข็งแล้วหน้าเละทีเดียวเลยนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบไปเลยนะครับแล้วมือกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ บาย